ยมีทุกไหมเคยมีสุขไหมสุขทุกอะไรมีราคามากกว่าการรู้ไหมเคยพิจารณาไหมถ้าสุขมันจริงถ้าสุขมันเป็นของแน่นอนมันคงไม่แปรบวนไปเป็นอย่างอื่นถ้าความทุกข์มันแน่นอน ก็ไม่แปรปวนเป็นอย่างอื่นสองอย่างนี้นะที่พระพุทธเจ้าที่ผู้รู้ทั้งหลายรู้จักธรรมะสิ่งที่เราตั้งใจปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์เรียกว่าความสงบความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ก็ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความสงบนั้นสงบจากสุข จากทุกนั้นเองโยมทั้งหลายทะรุนจักน้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้ว